สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสองคนนะคะสิมาเปิดมาลัยเงินแสน
ค่ะ
ของพี่ดลธนดลแล้วก็ของทางน้องอายสกุณพรค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นอีหยังที่ว้าวมากๆเนาะสาวเนย
ค่ะ อึ้งมากๆค่ะในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคืนวันที่
ค่ะ
4 ตุลาคม พศ 2567 เป็นวันเปิดฤดูกาลที่
ค่ะ
5 ของคณะหมอลำเสียงวิหกค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลายๆคนก็พอสิเห็นในกลุ่มปิดแน่แล้วก็ในหน้าเวทีแน่
ค่ะ
ก็ราบรื่นไปด้วยดีแม่นบ่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ ถือว่าเป็นงานเปิดฤดูกาลอันยิ่งใหญ่ของหมอลำเสียงวิหกนะคะพี่น้องคะ
ค่ะ
ตามที่แม่ๆแฟนคลับ FC ตั้งตารอคือบ่ผิดหวังเลยค่ะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะสาวเนย
แม่นค่ะ
ค่ะ
คือพ่อๆแม่ๆก็มาจากกรุงเทพกรุง
ค่ะ
ไทย
ค่ะ
เพื่อที่จะมาเปิดฤดูกาลที่สำคัญตัวเด่นๆนะคะก็คือแบบน้องจ๋ากับพี่จ๋า
ค่ะ แม่นค่ะ
ที่มื้อคืนได้มาลัยเงินแสนค่ะพี่น้องถือว่าตกใจ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ได้หลายมากๆ
เป็นอีหยังที่สุดยอดอีหลีด้วยพลังรักของแฟนคลับ FC ที่ฮักในน้องดลธนาดลกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะพี่น้องคะ
น้องอาอายสกุณพรค่ะ คือ
ค่ะ
มาลัยแต่ละคนกับบ่น้อยหนากันเลยอีหลีสำหรับมื้อคืนนะคะสิเปิดให้เบิ่งสำหรับมาลัย
ค่ะ
เนี่ยพี่โดนก็คือบ้าน FC ดนธนาดล100,000 บาท
โอ้โฮ
มัมมี่เอสวีเดนค่ะพี่น้องโอ้โหมาลัยเงินแสนทุกคนนี่คือมาลัยเงินแสน
ค่ะ โอ้โฮ
พ่วงเดียวแสนเดียวเลยค่ะทุกคนเบิงนี่คือมาลัยเงินแสนของทางพี่ดน
ค่ะ
และเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเบิ่งเต็มๆเบิ่งตอนบ่ทันได้ห้อยคอเพียงใดยายสิทธิ์
เอ้ย สาวเนยเอย
สะออนน้ำเพลินอีหลี
สะออนออนซอนอีหลีค่ะ ที่มีคนฮักคนเมตตาเนาะ
ใช่แล้ว
ค่ะศิลปินแต่ละคนก็ทำแบบโอ้โฮสุดยอดอีหลีพี่น้อง
ค่ะ แม่นสิพาเบิ่งพลังบ้านฮักของดนธนาดล
โอ้โฮ
คือเยอะ
ค่ะ
มากๆคนกลับมาตะหลายหม่องหลายบอน
หลากหลายสถานที่ค่ะ
ค่ะพู้นเด้ผู้ลางคนให้จนว่าเต้ยลาแบ่งพันก็มีนะจ๊ะ
โอ๊ยสุดยอดอีหลี
แบบ มาลัยก็คือสุดยอดอีหลีในเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
FC ก็ได้เห็นแล้วก็ถือว่าใจฟูไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ที่มีคนฮักศิลปินเนาะ
แม่น
ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนที่ทำงานพร้อมเดะสาวเนย อย่างน้องดลธนาดลเมื่อเห็นพลังรักจากแม่ๆแฟนคลับ
ค่ะ
FC ก็คือมีกำลังที่จะทำงานแบบ
มีกำลังใจ
กระปรี้กระเปร่า มีกำลังใจอะเออใช
ในการทำงานเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ
่ ค่ะ
แล้วคนให้กะใจแบบคนให้ก็ให้ด้วยใจคนรับก็รับด้วยใจเช่นเดียวกันค่ะเนี่ยเมื่อคืนนี่ก็เป็นรูปคู่ของอีหล่ากับอายนะคะสิมาเปิดมาไล่บัดนี้ยายสิทธิ์
ใช่ ค่ะ อ้ายน้อง ของไผบาดนี้
ของน้องอายสกุณพร
เอ้
เพราะว่า
ยคันได้ยินข่าวมาคือกันเดะสาวเนยว่าคักอีหลีเดะไสล่ะ
ได้ยินข่าวมาว่าคักอีหลี
อืม
เมื่อคืนก็นอนกลางกองเงินกองทองไปเลย
สุดยอด สู้คักอีหลีเดะอีหล่าน้อย
แม่นค่ะ เมื่อคืนอายก็ได้หลายคือกันเพราะว่าจากเฮารู้จักกันมาเนาะว่า
ค่ะ
สำหรับมาลัยบ้านฮักอายก็ทะลุ100,000ตั้งแต่นานแล้วแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้จะมาเปิดมาลัยว่าได้เยอะขนาดไหนเราก็ได้หลายกว่านั้นอีกเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่คือมาลัยของน้องอาอายสกุณาพร
โอ้ย สาวเนยเอ๋ยก็มาออนซอน
อันนี้คือรวมในเมื่อคืนนะคะ ทุกคนคือ
ออนซอนมึงเด็กตัวแค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ
หลายแห้ง ดู
เด็กตัวแค่นี้ แต่ทำได้ขนาดนี้จริงๆค่ะสำหรับ
แมน
เด็กน้อยอัจฉริยะเป็นอหยังที่ใส่คำนี้ได้เปลืองมากสาวเนยค่ะสำหรับน้องอาอายโอ
เนี่ย มีหลายบ้าน้ฮักนะบ้านฮักอาอายตากลมกับพ่อจ๋า
ย ค่ะ
แล้วก็มีอีกบ้านฮักหนึ่งบ้านฮักนี้ก็ได้112,000 บาท
ค่ะ
รวมๆแล้วมื้อคืนอาอายสกุณาพรเหยียด200,000
โอ้โฮ
ถือว่าเยอะมากๆแล้วน้องก็ได้ออกมาขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
น้องอาอายสกุณาพรได้ออกมาโพสต์บอกว่าเปิดฤดูกาลปีที่5อีหลาน้อยขอขอบคุณของขวัญหน้าเวทีขอบคุณมาลัยบ้านฮักขอบคุณที่รักและเอ็นดูอีหลาน้อยนะคะ
ค่ะ
ฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ
อืมเว้าเป็นคือหยังพี่น้องไม่จะให้จะไม่ให้หลงยังไงเพราะว่าอีหล่าน่ารักอีหลีแล้วได้รับคำชมจากแฟนคลับ
เป็นจังใด
FC นะทางสาวเนยยายสิทธิ์เขาไปเห็นคือปีนี้โตขึ้นเยอะแล้วความสามารถหลากหลายมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะค่ะนี่แหละ
ค่ะ แม่น คือด้วยความที่น้องโตแหละแล้วน้องก็แบบ
อา
มีความสามารถและโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมาคือว่าสมกับบอสบอกว่าทุ่มเงินเป็นล้านสำหรับโชว์น้องอายสุกุณาพร
ค่ะ สุดยอดอีหลี
เนี่ย
สำหรับโชว์ของอีหล่า
เปิดให้ดูนี่ก็คือรูปพ่อจ๋ากับอาอายเมื่อคืนแต่ละคนได้มาไล่แบบโหล่นข้อ
น่ารัก พ่อจ๋าก็หมานคือกันเด้มื้อคืนนี่
แมนค่ะ
บ้านฮักของพ่อจ๋าก็มาจากทั่วสารทิศคือกันค่ะนำทีมบ้านฮักหนึ่งก็คือแม่ต๊อกสายไหมยายสิทธิ์เห็นเข้ามาจากยโสมั่งจากทางกรุงเทพกรุงไทยพากันหลั่งไหล้เข้ามาค่ะหาพ่อจ๋าพงศกรโดยความฮักในตัวของหัวหน้าผู้นำองค์กรสาวเนยค่ะเป็นอิหยังที่หลากหลายมากๆ
แมน ค่ะ โอ แม่นค่ะ ก็เห็นอยู่เพิ่นว่ามาจนว่าเหมารถตู้มาเป็น 30คน
อืม สุดยอดอะ
เห็นเพิ่นว่าจั่งซั้นก็ถือว่าสุดยอดมากๆ
ขนาดเราเนาะเป็น FC แบบเห็นแบบความที่เพิ่นตั้งใจไปหาแต่เราก็ยังอยากน้ำตาไหลไม่แปลกเลยที่บอสนกพงศกรเพิ่นน้ำตาไหลด้วยความปิติด้วยความดีใจที่มีคนฮักเพิ่นจั่งซี้สาวเนย
ค่ะ แม่นมีคนฮักคนแพง
อืม ค่ะ
คือนี่ล่ะค่ะพี่น้องเราก็มาเว้าถึงเรื่องราวของมาลัยแล้วก็
ค่ะ
น้องอายได้โพสต์ขอบคุณไปแล้วแล้วก็มีทางพี่ดลแล้วก็ค้นหาเฟซพี่ดลมาหันแล้วก็ไปเห็นเพิ่นก็ได้ออกมาขอบคุณเช่นเดียวกันประมาณ1ชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อา
สำหรับมาลัยในมื้อคืนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ขออ่านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังความแบบใจฟูของพี่ดลธนดล
ค่ะ
ดลธนดลเสียงวิหคออกมาโพสต์บอกว่าขอบคุณมาลัยบ้านฮักสีชมพู
ค่ะ
วันเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคปีที่5ขอบคุณมามีเอสวีเดนแล้วก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆในบ้านฮักสีชมพูทุกท่านขอบคุณบ้านฮักดลธนาดลขอบคุณที่
ค่ะ
support ดลนะครับกำลังใจที่สุดนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาลัยบ้านฮักพี่แพรวบ้านฮักน้องอาอาย บ้านฮักพี่เขตบ้านฮักบอสนกและทุกๆบ้านฮักหน้าเวทีก็เอามาลัยมาให้พี่โดนเช่นเดียวกัน
ค่ะ ถือว่าเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆสำหรับ FC ของเสียงวิหค
ใช่
ให้วางสั่น
ค่ะ ถือว่าแต่ละคนก็คือ เป็นกันเองแล้วก็เห็นถึงความฮัก ที่มีต่อกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่น้อง
ที่บอสนกเพิ่นเคยออกมาโพสต์คือถ้าจะเลือกรักคนใดคนหนึ่งในองค์กรของเพิ่นคือแบบนี้เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ด
มาบ่ต้องติดตามดีกว่าเป็นจั่งซั้น
ถ้ารัก ใช่ไม่ต้องติดตามดีกว่าเพิ่นเคยบอกค่ะพี่น้องคะหัวหน้าเพิ่นบอกว่าถ้ารักเสียงวิหคน่ะก็ให้ฮักทุกคนเมตตาทุกคนบ่ให้เลือกมักแหมพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่คือความตั้งใจของหัวหน้าวงเพิ่นนะคะค่ะ
คืออยากให้ทุกคนมีบทบาทบ่แม่นว่าอิหยังก็อ๊ะอายผู้เดียวอันนี้เพิ่นก็บ่สนับสนุนเพิ่นอยากให้
ใช่ แม่น
support หรือว่าออกเพลงมาจั่งซี้ก็อยากให้ support เพลงของทุกๆคนปั่นช่วยกันเพราะเพิ่นรู้ว่า
ค่ะ
FC อ๊ะอายน่ะหลาย
ค่ะ
อ่า
นั่นล่ะค่ะคือความตั้งใจของผู้เป็นพ่อให้วางซั่นเนาะจังบอสนกถือว่าเป็นพ่อของลูกๆทั้ง300
อ่า
200ชีวิตนั่นเด้คือทุกคนในองค์กรเพิ่นอยากให้มีอยู่มีกินเพิ่นเว้าแต่ใดว่าอยากให้มีอยู่มีกินมีเงินใช้ทุกคน
มีเงินใช้ก็คือทุกคนก็มีเงินบ่ขาดมือมีพ่อฮักแม่ฮักไปนำกัน
ค่ะ
พี่น้องนี่เราก็มาเว้าถึงนี่ล่ะ
ค่ะ
ความปังอลังการของมาลัยเงินแสน
ค่ะ
ของสองพี่น้องเสียงวิหค
ค่ะถือว่าเป็นอีหยังที่สุดว้าวมากๆค่ะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
บ่ทำให้แฟนคลับ FC ผิดหวังเลยค่ะในฤดูกาลนี้ถือว่าเปิดโตอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นอีหยังที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆของเสียงวิหคในฤดูกาลปีที่5นะคะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเฮาสองคนก็นำความยิ่งใหญ่อลังการหรือนำความว้าวของมาลัยเงินแสนของสองครูอ้ายน้องมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ